สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
สภาล่มซ้ำซาก หลังยื้อนานเกือบชั่วโมง คราวนี้เดือดปุด เพื่อไทยปะทะเดือด ชวนหลีกภัย สภาล่มครั้งสองของเดือนกุมภาพันธ์ หลังยื้อเกือบชั่วโมง พิเชษฐ์ซัดชวน อย่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น เจอสวนกลับ สุดท้ายไปต่อไม่ไหว องค์ประชุมไม่ครบ ได้แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ที่รัฐสภา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งพิจารณารายงานผลการพิจารณาศึกษา เรื่องผลกระทบและแนวทางแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลไทยอย่างยั่งยืน โดยคณะกรรมาธิการกมธ.การป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากภัยธรรมชาติและสาธารณภัย พิจารณาเสร็จแล้วโดยพิจารณาค้างมาจากการประชุมสภาสมัยประชุมครั้งที่หนึ่งหลังจากสมาชิกอภิปรายอย่างกว้างขวางเสร็จสิ้นแล้ว เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีนายชวนหลีกภัยประธานสภาในฐานะประธานที่ประชุมได้กดออดเรียกสมาชิกเพื่อตรวจสอบองค์ประชุมก่อนลงมติรับทราบรายงานดังกล่าวแต่มีสมาชิกอยู่ในห้องประชุมบางตาอาจไม่ครบองค์ประชุมทำให้นายชวนพยายามรอเวลาโดยขอให้รอสมาชิกที่อยู่ด้านนอกให้เข้ามาในห้องประชุมก่อนซึ่งใช้เวลานานกว่า ยี่สิบ นาทีแต่ดูเหมือนสมาชิกในห้องจะยังไม่ครบองค์ประชุม นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยเสนอให้ประธานพักการประชุม สามสิบ นาทีเพื่อรอสมาชิกแต่นายชวนขอพัก สิบห้า นาทีสุดท้ายไม่ได้พักการประชุมเนื่องจากนายชวนกังวลว่าสมาชิกจะลดลงจากเดิมไปอีก ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากระทั่งในที่สุดนายวิรัชพันธุมผลสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยเสนอให้นับองค์ประชุมแบบขานชื่อแต่ฝ่ายค้านขอให้นับองค์ประชุมแบบแสดงตนเสียบบัตรที่สุดนายชวนได้วินิจฉัยให้แสดงตนตามที่นายวิรัชเสนอ แต่นายจุลพันธ์ลุกขึ้นประท้วงคัดค้านระบุว่าวันนี้พวกเรากำหนดจะประชุมถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหากนับองค์ประชุมแบบขานชื่อเรียกบุคคลจะทำให้เสียเวลากว่าจะเสร็จก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีดังนั้นก็ไม่ต้องประชุมต่ออยู่ดีถ้าเดิมเกมการเมืองแบบนี้ฝ่ายค้านไม่ยุ่งด้วยขออยู่นอกห้องประชุมจากนั้นนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสเชียงรายพรรคเพื่อไทยประท้วงอีกครั้งระบุว่านายชวนวันนี้ทำหน้าที่ไม่เป็นกลางทำให้นายชวนสวนกลับว่าพูดอะไรต้องย้อนดูตัวเองด้วยและยืนยันว่าตนไม่ได้ลำเอียงในการทำหน้าที่ แต่นายพิเชษฐ์สวนกลับว่าไม่เป็นไรครับท่านประธาน ท่านก็ต้องดูตัวเองด้วย ท่านอย่ามาว่าผม อย่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ขณะที่นายชวนระบุว่าต้องดำเนินการไปตามข้อบังคับ ไม่เช่นนั้นจะถูกตำหนิ แต่นายพิเชษฐ์กล่าวว่าสถานการณ์แบบนี้ท่านอยู่ได้อย่างไร ห้องประชุมเป็นแบบนี้อยู่ได้อย่างไร แต่ในที่สุดนายพิเชษฐ์ก็กล่าวขอโทษ ต่อมานายสุภชัยใจสมุทร สสบัญชีรายชื่อ พรรคภูมิใจไทย กล่าวว่าญัตติที่นายวิรัชเสนอน่าจะไม่ถูกต้อง เพราะไม่มีสสรับรอง ดังนั้นการเสนอจึงไม่ชอบ ซึ่งนายชวนระบุว่าเมื่อนายสุภชัยยืนยันว่าญัตติการเสนอนับไม่ถูกต้อง คำสั่งที่ตนได้สั่งไปก่อนหน้านี้ให้นับองค์ประชุมแบบขานชื่อก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้จากนั้นนายจิรายุ ห่วงทรัพย์ สสกรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย จึงลุกขึ้นและกล่าวว่า ญัตติที่ผมได้เสนอ ขอให้นับองค์ประชุมแบบเสียบบัตร ยังอยู่และถูกต้องทุกประการ เพราะมีสมาชิกรับรองกว่า ยี่สิบ คน ในที่สุดเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที นายชวนได้กดออดเชิญให้สมาชิกเข้าห้องประชุมเพื่อเสียบบัตรแสดงตน และประกาศผลองค์ประชุม ปรากฏว่ามีสมาชิกเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน ไม่ถึง สองร้อยสามสิบเจ็ด คน ถือว่าไม่ครบองค์ประชุม และสั่งปิดการประชุมในเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีทั้งนี้ใช้เวลายื้อเวลาเพื่อนับองค์ประชุมเกือบ หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งการที่องค์ประชุมไม่ครบทำให้สภาล่ม ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของเดือนกุมภาพันธ์ เป็นครั้งที่ สิบหก ของสภาชุดนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ